อ้าวมื้อนี้วันที่สิบสองสิงหาคมสองห้าหกสี่ พี่ชอนเงิน พี่ตาครับ อบบุญมาเลี้ยง ยามาเลี้ยงแม่ใหญ่ กินเนื้อย่าง เรียกว่าซาบูลูก ใช่ไหม ป้อนแม่ใหญ่น้ำเด้อเว้ย อยู่ตำบลน้ำค่ำ ร้านปิยดาชาบู
ป้า ป้า วางใส่รับ
แล้วต้นนั่งอยู่หันละ
ควันออกมา
เอาจับใส่ในลูกเดี๋ยวไม่เห็นจับใส่
ยาได้กินยังนั่นยาได้กินยัง
ของยา เก็บยิบยิบ ยิบใส่ น้ำจิ้มหมูเอาน้ำจิ้ม
อาคำตอนนี้อายุแปดสิบปี วันที่สิบสองสิงหาคมวันแม่แห่งชาติ นี่น้ำจิ้มยังลูก น้ำจิ้มหรือยัง
น้ำจิ้มเด็กนะหนู นี่
โอ้แซ่บว่ะกินยัง
ใส่ถ้วยบ่ ที่เป็นขวดตังเทใส่ขวด
ให้ยายังให้ยายังให้ยาหิวเลย เอาบุญให้ยาไม่ยายังเว้ย ไม่ยายัง เออ โอ้บุญจักขวบพี่นี่ ตัวขวบ ฮะ อยู่ป้อใดอยู่ป้อใดเฮียนอยู่ป้อใด อนุบาลสาม
เนี่ย
ตัวยกปี ตัวกันหรือเปล่า อ่านภาษาอังกฤษให้พ่อฟังเหมือนพูดร้านหยังซื้อร้านหยังพูดอ่านร้านหยัง อย่ากินดิบเด้อกินดิบสุกยัง โมมเลยเนี่ยคำโมมเลย ร้านปิยดาชาบู
เอาแน่ ไม่จัด
ยับไม่ไก่
แล้วอัดเต้าไว้มันเทนหุงบ่เหรอ
ยับใกล้ๆยับไปไกลมันยับไปไกล
อัด
เออยับเข้าไปไกลเออนี่เด็ดถึง น้ำจิ้มมาบ้าง
ให้นะ
อันนี้ยังต้องหัวอันนี้ยัง หื
เป็น
เอาแกะออกเถอะลูกเอาแกะมาใส่เร็ว
เจ้าบ่เป็นหรอ
กิน
คนเกินคน
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่
พักบอลเสร็จ
ฮะ
พักบอลเสร็จ
จักว่าแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ได้ยินเลยแซ่บบ่ครับ
บ่ทันได้กิน
เอามือเลย
เนี่ยน้ำจิ้มนี่เนาะ
ยาวเลย
นะ
อืมลองชิม มันบริแค่เงาดิ
นี่
แซ่บบ่ยะคำ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่มาอีกบ่
มาหาหมอนี่บ่มอนดี
อร่อยบ่สิ อร่อยต้องแซ่บ
เนี่ยอร่อย
อร่อยต้องแซ่บอ่ะ
อร่อยไปว่าอะไร
ตามผาดิ
หืมนี่ผา
เค็มกินนาน
ตามอร่อย
เข้มยังไง เป็นยังไงเข้ม
ไม่กิน
นี่น้ำจิ้มเนี่ยอ่ะ ชิมเลย อันนี้เสร็จ
กำลังแสบเลยบัด
เอาเอา
ฝากไปแล้ว เอาปะ หมอปลา
มาไกลบ่อุ้มบุญมาไกลบ่
ลงมานั่ง
มาไกลบ่ ร้านนี้ไกลบ่
มาตรงนี้
อุ้ย ร้านนี้กินผักฟรี
ยัง
เอาเอาเอา
เค็ม
ก็ลงผลมาท้ายบอกจะมากิน
พอเสียลง ไผแซ่บยกขึ้นไผแซ่บยกขึ้น
กินเป็นบ่ กินเป็นบ่
มีแต่คนแซ่บๆเลย มื้อนี้ตอนเที่ยงพอดี สิบสอง สิงหา หกสี่ ที่ร้าน ปิยะซาบูหมูกระทะตำบลน้ำคำ
กินกินแล้ว น้ำนะ
คุณว่าบ้านกินอะยืนมา
มื้อนี้วันแม่แห่งชาติ เลี้ยงแม่เบิ่งเลี้ยงแม่ไผเลี้ยงแม่ได้เลี้ยงแม่ใหญ่เลี้ยงแม่ย่าเบิ่ง กินไผกินมันเลย <laughs> มันหิวนะ เบิ่งแม่ใหญ่เด้อเบิ่งแม่ย่าเด้อ แม่ใหญ่แม่ย่าห้าสิบแปดสิบปีบ่แม่นบ่ เอาแซ่บๆ ยามเที่ยงๆมื้อนี้ ถ้ามาแลงสิมืดกลับทางบ่ค่อยสะดวก ร้านร้านปิยดา หมูกระทะ
โควิด พาไปหนีน่ะ
เล่นน้ำไสต่อครับ
น่าเพื่อนเลยนั่นเลย
โอ้พี่
อยากไปเล่นน้ำว่าซั่น
โควิดผ่านก่อนกินเหมือนครับ
ร้านกำลังปรับปรุง แสดงว่า
บ่แม่นอยู่นี่
ร้านนี้ แซ่บคนมาดุ คนมาหลาย
กินเลย
ฮะ
กินเลย
ร้านไหนนะบ่าวไม่บอก
กินหรือเล่น กินหรือเล่น ต้องกินแซ่บบ่ครับ ป้อนแม่ใหญ่นำแหน่ป้อนแม่ใหญ่นำแหน่
ไปกินตะเกียบอ่ะเอาไปกิน
อ๋อบ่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 กินตะเกียบได้มากินหมูกระทะ
เอาไปกินเลย
ไม่กินแล้วบ่ได้ ต่อให้ต้องกินก่อนแล้ว
กินผักไปไว้น่ะ
ให้อุ้มบุญกินก่อน
ก็ได้ควันออก
นี่มันนั่งข้าง
กินจนปากบิดปากเบี้ยวเลย
นั่งข้าง
ตกไปเลย
เอาเก้าอี้มา
บรรยากาศแซ่บๆครับบรรยากาศแซ่บๆวันแม่แห่งชาติ